สวัสดีครับ EP นี้ผมก็จะมารีวิวพระอีสานนะครับ เป็นพระบ้านนะครับอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ เป็นเหรียญนะครับ พระเหลาเทพนิมิตนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เป็นรุ่นที่2นะครับ จัดสร้างในปี 2510 นะครับ ตอนนั้นก็อำเภอพนานี่ยังเป็นอำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ยังไม่แยกไปเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอำนาจเจริญในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเหรียญทรงเขาเรียกว่าทรงใบเสมานะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทรุ่นที่2นะครับ การซื้อขายบูชากันในตลาดพระก็อยู่ราคาที่หลักร้อยครับ หลักร้อยกลางๆนะ ถ้าสภาพแบบนี้ก็หลักร้อยกลางๆ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับ ขอบนี้จะเป็นขอบตัดเรียบนะครับ หูเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พระเหลาเทพนิมิตนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ภาคอีสานนะครับ เป็นพระรูปหล่อปูนปั้นที่สวยที่สุดในภาคอีสานนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระดังแล้วก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของคนอำเภอพนานะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะ ก็เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ เนื้อทองแดงกะไหล่เงิน เนื้อทองแดง แล้วก็เนื้อทองฝาบาทนะครับ ของผมก็คือเป็นเนื้อทองฝาบาทนะเหรียญนี้ก็มีปลอมนะ อันนี้ก็ให้ระวังด้วย มีปลอมนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญปีลึกแล้วล่ะ เพราะว่าจัดสร้างมาตั้งแต่ปี 2510 นะครับ ปัจจุบันก็มีอายุ 56 ปีแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ เหรียญนี้ผมก็ปล่อยอยู่ในราคาหลักร้อยนะฮะ ราคาไม่แพงนะครับ ใครจะสนใจบูชาเก็บสะสมเป็นที่ระลึกเป็นของติดตัวนะครับ เป็นของภาคภูมิใจประจำจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็แล้วแต่หรือว่าจะไปปล่อยต่อก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมก็ปล่อยอยู่นะ ถ้าใครสนใจ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ พระเหลาเทพนิมิตนะครับอำเภอพนานะครับ ออกในปี 2510 นะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันก็เป็นจังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวพระนะครับ สวัสดีครับ